Intro ครับ intro นี้ intro นะครับ intro
ไม่ค่อยเห็นเพลงออกมา
กี่กระบอกก็ไม่รู้
ผมไม่ใช้ผมขี้เกียจพกผมไม่มีกระบอกใส่ฟิเมน
เอาพี่มีขาย
โอ้ใจเย็นพี่ผมสั่งละ
เนี่ยใช้ของไทยดิกระบอก <laughs> น่าดิของถูก
ผมใช้กระบอกดินสอ28 บาท
เอ็นสอยใหญ่ๆอะ
เออมัน28 บาทของจีนใส่ฟิเมนได้เหมือนกัน
คุ้มไม่คุ้มจะตาย
นี่ไงตั้ง28 บาท
เชียงหนึ่ง เออ สอง
3 4 5เปลี่ยนสอง
พวกจรกรรม
จบกลับมา
เกมบอย
เจมบอย700
สุดๆเป็ด
อ่ะ เจ็ดสิบ สี่
ไม่ต้องถาม <laughs> แม่งบังคับไปเขียน ไปเปิดหก เรียกชื่อเต็มไหม
ผมว่าคุณเรียกชื่อเต็ม
คุกกาแล็กซี่ <laughs> กาแล็กโตส ลายคุก เลสยูนิสับหนึ่งใบ โซชะ
โสมีซ้ำ
สมจริงๆอะผ่านเลย
ดอ ทิ้ง
เดี๋ยวคุณก็ขอ
เริ่มหลังจั่ว 5
รับ
โอเค
นิวโอ้โห
ลบ
เชิญดอ ไม่อยากทิ้งเลยเดี๋ยว
ไม่ทิ้งก็ไม่ต้องไลท์
ทิ้ง ไปเอามือหนึ่งใบเข้าคุก เร็วให้พวกโจรกรรมปล้นโลก เดี๋ยวมันคอเกตกันแมนได้ดิ
อืม
เอาเล่น normal พอ ไม่รู้ ไม่รู้
รับ
ฮิวเออ
โอเค
อ่าหมดแล้วมั้งฮิวเนี่ย
ทิ้งดอมากอง
มันได้มือไงคุณได้ฮิว
โซ่สองใบ
เฮ้ยทำไมคุณไม่ทำเหมือนผมอะผมเอาเข้าโซเนี่ยคุณเอาคอลงมา
กูยังได้เอามาตี
<laughs> กลัวเข้าโซไปแล้ว
หมื่น
รับ
ก่อนครับ
ฮิวออแวนเออหมดจริงละ
15 มันดอก
<laughs> หมดละ เดอ หมดจริงๆแล้วนะ ไป พอ สวัสดหนึ่ง เอาเข้าคุก ขอคาบัสบาท มีตัวคุกอยู่หนึ่งใบมากกว่าตัวหนึ่ง ไป23 2ได้
อยู่ไผ่สาลีเองนี่
รับ
โนทิ โนทิ
โนทิก
หมื่น
5,000
ครับเอ้ยผ่าน ครับ
เมื่อกี้บอกรับแล้ว
ครับแล้ว
เออเหลี่ยมนี่หว่า
เอ้าโทษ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 
ออกคลิปด้วยนะ
อ๋อ
ทิ้งฟอนต์
เซนเซอร์แล้วเซนเซอร์แล้ว
ไม่เต็ม
อ้าว
โชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จั่ว
จำชายคนนั้นได้ไหม
ไม่จำ
ขอสินค้าที่ขายดีอ่ะ
เข้ามาเดี๋ยวดิ ขอ
สินค้าที่ขายดีมาก
เกรด3กับ5บวก2 15
อ่าครับ โนทิ
15
15 2 28
8 2ได้
2ได้ โอเวอร์เข้า
คีออกข้าง
ที่ได้เกรดอะไร
เกรด0กับเกรด1 โอ้1คี25 30
30 2ขี28 33
จบ
จั่วอื้อหือ กระบา ขอทั้งเลนเลย สี่ สามสองได้
รับ
ขี้กันมาข้างนี้ เอาที่
โนทิก
20
ข้างเท่าไหร่
18
25
18
25
ผ่าน
28โอนดอก
อยากมีแล้วอะทิกเกอร์มัน <laughs> เฮียพีจีไปทิ้งมืออะ
โซบาหนึ่ง โซบาอีกหนึ่ง
เฮ้ยเอาหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่ใจสวยเยอะไปแล้ว
บวก2,000 5 23
สาม แปด
20
ครับ ไม่ใจที่สามอ่ะ
คิว
นี่นะ
วางข้าง จบเถอะ
เอาที่
แคนเซิล ทิ้งลุก บวกหมื่น
คนนี้คนนี้นะจบเชิญอะ
23
23 3เข้า เสร็จ
35
ทีเดียว
ทีเดียว
ครับ
จบ
ไอ้ตัวเขาคุกมือไหนอะตัวไปขังอะ โอ้ วันหนึ่งเอาทางหลังแวน หลังแวนอะไรหลังของตัว เข้าคุก สองใบบวกหมื่น ไอ้ตัวเขาไปไหนหมดนะ โอ้ตายแล้ว
แน่จริงมึงก็จับกูซี่ แน่จริงมึงก็จับกูซี่
<laughs> กูจับมึงแน่23
รับ
โอ้ยไม่ออกเลย <laughs> เขา
เอาจริง
ยังไม่เข้าอ่ะ12ทำไมมันหมดแค่2,000วะ 18
ขอให้อวตาร
ค่าได้เหี้ย
ตาย
ต่อบูธที่ไหนอะ
แน่นอน เข้าบัสสอง
เฮ้ยไปปล้นมันเลยเหรอ
หน้าสองข้างลุกสองข้างกันจบ
อ๋อนึกว่าปลดทุกข์นี่
เข้าไบหนึ่ง
อ๋อสองตัวเอาเลย จะตายเพราะนี่
ออกไปได้แล้วครับ8,000 20 25 33
ครับ โอทิก
20
พีจี
เกรด3ทิ้งลุกข้างบวกหนึ่ง15 15 23
23 PG PG
จบ
โอ้โหงวดเลย เฮ้ยเชื่อโจทย์โชคชะตา คาตาบาสเอาจากหน้าเราเข้าคุก อ๋อสบาร์หนึ่ง สบาร์โอเวอร์เอาหลังแวนมาเข้าคุก บวกหมื่นบวกหนึ่งได้ เอ้า ได้สักที มึงจะตายห่าเลย ตี23 3ได้
PG
ที ออข้างนี้ ดอ ข้างนี้ จั่วผิดไอ้สัส หนึ่งลูก หนึ่งลูก แถมคีย์ให้ด้วยข้างนี้ 22
ข้างกันละ
28
อีก
28
33
ผ่าน
แล้วก็ จั่ว
เอาแย่แล้ว เฮ้ย
เข้าบ้านหนึ่ง
เชื่อมันในโอเวอร์ใบที่สองสิวะ
กดสองไป
โอเวอร์ไปที่สอง
สกิลมุดโซ แล้วก็โซบาร์ออก กด ข้างบวกหมื่น
โอเวอร์ใบที่สองมันมีอยู่จริง
ใส่สองใบจริงเหรอ
ไม่ใส่ใบเดียว ผู้ปลอบใจตัวเองเหมือนกันแหละ
เพอร์โซนาอะไร โซบาสอง ข้างหลังบวก5,000
นี่คือตัวเฮีย
เทคมันเองนั่นแหละ25เพอร์โซนาไลท์35 48
โอ้ไม่พอ รับ ตายข้าวแวน ไอ้ตัวเข้าคุกกูไปไหนหมดวะ
ไม่บอก
จบแล้ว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 